เดี๋ยวนี้ในโรงเรียนเขาของกินอลังการขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย วันนี้เราจะบุกเข้าไปกินอาหารในโรงเรียนนี้ เราเป็นช่องแรกที่ได้มาถ่ายที่นี่ทำตัวเนียนเป็นรุ่นพี่ม.ปลายจะโดนจับได้ไหมนะ แต่เข้ามาเจอโรงอาหารก็อึ้งมากของกินเกือบ 30 ล้าน แล้วแต่ละร้านน่ากินมาก
ซุปต้มยำตักฟรี
ทั้งหมดนี่คืออาหารในโรงเรียนเหรอเนี่ย เหมือนอยู่ในห้างเลยทุกคน และที่นี่คือโรงเรียนเก่าของเราสองคน วันนี้เราจะโดนคุณครูจับได้ไหมนะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาตะลุยกินอาหารในโรงเรียนค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนเก่าโรงเรียนนวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานคร โรงเรียนเก่าของเราเอง
เราสองคนค่ะ
โรงเรียนเก่าของเราแล้วโรงเรียนเก่าของพี่ฟุกด้วย แล้ววันนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคน เรามีนี่ค่ะ มาเร็ว น้องป๊อปนะคะ ใครจะรู้ว่าน้องป๊อปคนดังแห่ง TikTok ก็อยู่โรงเรียนนี้ วันนี้เราจะมาตะลุยกินที่นี่กัน ใช่ ใช่ ง่ายๆไม่ได้นัดมาก่อนเลย จะบอกว่า EP แรกที่เรากินของกินหน้าโรงเรียน 20 บาทอะ EP 1เลยนะ เรามาถ่ายที่นี่ และเราก็ได้ถ่ายแค่ด้านหน้าใช่ค่ะ แต่วันนี้เราขออนุญาตเข้าไปในโรงเรียนแล้วเราจะบุกโรงอาหารเลยค่ะ ไปดูว่าโรงเรียนเก่าของเรามีอะไรเด็ดๆให้เรากินบ้าง เฮ้ยตื่นเต้นอะเหยียบรั้วโรงเรียนครั้งแรกตั้งแต่จบมานี่คือแบบแทบไม่ได้กลับมาเลยนะ
โรงอาหารอยู่ที่เดิมปะไม่รู้นะ
เออโรงอาหารอยู่ที่เดิมหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะคะว้าวว้ายเฮ้ยตอนที่เราเรียนมันไม่มีนะเนี่ยแบบเนี้ย พวกเราสองคนนะ ถึงโรงอาหารกี่โมง ในที่สุดก็เจอโรงอาหารแล้วค่ะ ทุกคนโรงอาหารของเราเปลี่ยนไปมากๆเลยอ่ะเพราะว่าตอนที่เราอยู่อ่ะคืออยู่ข้างหลังตรงนู้น แต่ตอนนี้คือแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยแล้วร้านค้าเยอะมากเมื่อเราเลือกร้านไม่ได้นะคะแบ่งฉุบกันเลือกร้านเป่ายิงฉุบไปชนะเอาเลือกไม่ได้ ไปแล้วข้าวราดแกงนะคะ ร้านสุภาพรข้าวราดแกงขายยังไงคะ อย่างเดียว 30 2 อย่าง 35 ใครจะซื้ออย่างเดียว
สองอย่าง
เพิ่มอีก 5 บาทได้ 2 อย่างก็ 2 อย่าง อุ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ my god เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินก่อน เขาบอกว่าช้อนส้อมอยู่ตรงนู้นค่ะ ดูซิว่ารสชาติในโรงอาหารครั้งแรกจะเป็นยังไง อร่อย อร่อยจริง
เท่าไหร่นะ
35 บาท ไม่รู้ดิทุกคนเราเป็นคนที่ชอบมากเลยนะ เป็นข้าวราดแกงที่น้ำเยิ้มๆอ่ะคุณป้ารู้ใจสุดๆไส้กรอกใหญ่มาก35 บาทคุ้ม
ร้านเราไปให้ป๊อปเลือก
ร้านต่อไปให้พี่ป๊อปเลือกค่ะ
เอาเป็นเมนูน้ำไหม
ได้
เดี๋ยวไปเลือกกันดีกว่า
โอเคไปเดี๋ยวให้น้องป๊อปไปช่วยเลือกให้นะคะ ร้านต่อไปค่ะน้องป๊อปเลือกให้หน่อย
เมื่อกี้ทานข้าวไปแล้วเดี๋ยวป๊อปขอเลือกเป็นน้ำเมนูน้ำแล้วกัน
แก้วละเท่าไหร่คะ10 บาทร้านป้าสุภารัตน์นะคะ
ฝั่งนี้จะเป็นพวกน้ำใสๆเห็นปะ
แล้วฝั่งนี้จะเป็นน้ำชงอ่ะชานมชานู่นชานี่นมเย็นน่ากินมากเลย10 บาทกินเลยค่ะอันนี้ได้เราได้น้ำแดงมาอันนี้นมเย็นเหรอ
นมเย็น แตงเอาปาก
ในระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวรอพี่ป๊อปเขาถ่ายรูปกับน้องๆค่ะแล้วเดี๋ยวถามน้องเลยร้านไหนดี
ครัวอินดี้
ครัวอินดี้เหรอคะ
ครัวอินดี้มีดีอะไร
มีไก่ค่ะไก่อร่อยไหมอร่อยค่ะมีไก่อร่อยนะคะทุกคนไป อุ้ยร้านนี้ มีไก่ชีสด้วยฮะนี่คือโรงเรียนเราจริงๆเหรอไข่ดาวน่ากินมากอันนี้คืออะไรอะคะ
เป็นซุปต้มยำให้ตักฟรี
ซุปต้มยำตักฟรีทุกคน
ต้องดูความชีสอันนี้
อุ้ยดูชีสดิไก่ชีสปกติน้องๆสั่งอะไรคะ ไก่อบชีสค่ะโอเคค่ะเอาไก่อบชีสค่ะ น่ากินเนาะ
เท่าไหร่
35 บาท
35หากินที่ไหนได้บ้างเนี่ย
อุ้ยอันนี้ของฟรีชอบ พอสองช้อนพอ
นี่พอ
ป๊อปโดนน้องลุมนะคะของกินอยู่ที่เรา กินเลยปะ
กินเลยไม่รอแล้ว
อร่อยมาก
นี่ทำการวางยามแล้วหยิบช้อนมาคันเดียว
แบบตั้งใจด้วยเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
กินต้มก็ได้ค่ะ
กะจะมากินคนเดียวเลยจบ เป็นไง
อร่อย
น้ำลายไหลอ่ะ
ไม่รับเรื่องคือดูน้ำผักแก้วนี้นะคะ แล้วดูน้ำแก้วนี้นะคะ
บ่งบอกถึงความอร่อย
ระหว่างทาง
บ่งบอกถึงความหิวค่ะ เดี๋ยวป้อนค่ะ เราเล่นร้านต่อไปกันตอนนี้เรากำลังเถียงกันนะคะว่าอะไร
ความน้องใส่
ว้ายน้องใส่น้ำสลัดเข้าไปดิ
น้องน่ากินมาก
น้องน่ากินมากเลย
โชว์ได้ไหมดูความ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
นี่แหละร้านนี้แหละเป็นร้านต่อไปที่เราจะกินกัน
สลัดไข่อันนี้ที่น้องกินเหรอคะสลัดผักสลัดผักเดี๋ยววันนี้พี่ป๊อปจะกินผักให้ดูนะคะเราเล่นเราเล่นเราเล่นเท่าไหร่คะแบบน้องเมื่อกี้20 บาทค่ะว้าวเอาสลัดแบบน้องค่ะ20 บาทร้านต่อไปเลือกสิคะเลือกเร็ว
อุ้ยเลือกอันนี้ก็เลือกร้านต่อไปอย่างนี้ได้ป่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเลยรัดดาวันก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะจำหนูได้ไหมว้าวแสดงว่าได้ยังไม่เปลี่ยนทุกคน
ไม่20 ปีที่แล้ว
10
โอเค
เป่ายิงฉุบใครแพ้กินสลัด
โอ้โหไม่ได้แล้ววันนี้หนูแต่งตัวเป็นน้องแจ่มหนูต้องกินสลัด
ไม่เกี่ยวเป่ายิงฉุบ
เย้ กินเลยค่ะอุ๊ยอร่อยว่ะ
พี่ปอเป็นยังไงก๋วยเตี๋ยว
อร่อยมากแล้วก็ไก่คือมีความแบบ
มันละลายเนาะ
ใช่
เหมือนเขาต้มมาจนเปื่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหมือนกันสลัดผักรู้สึก healthy
กินค่ะ ทำเป็นเนียน
รู้สึกยังไม่อิ่มเลยอ่ะสลัดผักไม่ได้ทำให้อิ่มเลยทุกคน
ก็จัดการให้หมดแล้วก็ไปต่อ
ไปต่อค่ะ ไปหาของกินต่อค่ะอันต่อไปค่ะทุกคนชาบูเสียบไม้ดีค่ะ10 บาททุกอย่างเลยเหรอคะ หยิบละ10 บาทค่ะทุกคนอุ้ยน่ากินมาก มีหยกด้วย10 บาทเอาไหม
เอา
โอเคนี่ค่ะ เอาเห็ดเอาเห็ดนี่
แหม อย่างสุดท้ายเลยนะ
นี่จะบอกว่าคุณครูนะคะมานี่คือคุณครูสุดที่รักของเราครูหยาค่ะคอยแบบว่า <laughs> พาไปทุกร้านคอยติดต่อให้ด้วยค่ะ คุณครูสอนรำสอนเต้นสอนทุกอย่างเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่เราก็ให้คุยาเลือกเลยขอหนึ่งล้าน
อุ้ยครูหยาเลือกให้หน่อย1 ล้าน
ส้มตำแม่แซ่บ
ว้ายระหว่างรอชาบูเราไปร้านส้มตำเลย
โอเค
ครูหยาต้องกินตำอะไรคะ
คุณครูและพรีเซนต์
ปลาร้าหมูยอ
ตำปลาร้าหมูยอค่ะเท่าไหร่คะ40 บาทค่ะทุกคน
A few minutes later.
ได้แล้วค่ะทุกคนส้มตำมาแล้ว ส้มตำหมูยอปลาร้านะคะขอบคุณค่ะ 40 บาท
ขอบคุณครับ
แล้วก็ไปเอาชาบูเสียบไม้ค่ะ
ได้แล้ว
นี่ค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยน่ากินมาก มีน้ำจิ้ม original กับน้ำจิ้มหม่าล่าหม่าล่าค่ะ
เด็กๆนิยมผสมนะคะ
เด็กๆนิยมผสมเหรอคะพี่บอกว่าน้องๆเขาเน้นผสมกันเราเป็นเด็กเราต้องกินตามน้องนะคะ นี่ผสมขอบคุณค่ะ ไป นี่ค่ะส้มตำ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
รู้ปะซื้อมาเนี่ยรู้ปะคืออะไร ชาบูเสียบไม้
นี่
น้ำจิ้มหม่าล่า ไม่เป็นไร ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์นึกว่าจะหยิบทิชชู่มาเช็ดโต๊ะหยิบปาก
มะละกอกรอบมาก
ใช่อร่อยมาก
เดี๋ยวให้ฟังเสียงให้ฟังเสียง
อันต่อไปค่ะทุกคนเข้าโหมดขนมแล้วสวัสดีค่ะอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะทุกคนอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะอันนี้คือของขนมมีปลาด้วยเอาละเลือกไม่ถูกเลยอ่ะช็อกหน้านิ่มทุกคน20 บาทเองอ่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ มาขนมแล้วค่ะมา
ใจหมดเลยนึกว่าเด็กที่ไหน
ซื้อมาฝาก
น่ารักมากเลยเป็นลูกปลาด้วย
ขอบคุณค่ะ ไส้อะไรเดาสิซื้อมา
ช็อกโกแลต
ถั่วแดง
ถั่วแดงด้วย
ถั่วแดงวะ
ช็อกโกแลต อร่อย
อันนี้เป็นวาฟเฟิลวิปครีมแล้วก็โอริโอค่ะ
ช็อกโกแลตแน่นมาก
เฮ้ยอร่อยจริงๆนะคะทุกคน มีขนมเป็นไอติมทอดด้วยนะ ไปร้านไอติมทอดกันทุกคน ทุกคนไอติมทอด 20 บาทเองอะ แล้วโรงเรียนเราอะมีเป็นตู้ขายไอติมแบบนี้เลยนะ น้องๆ มาเรียนโรงเรียนนี้เถอะจะบอกให้จริง อุดมสมบูรณ์คุณครูใจดีด้วย ดูนี่ดูนี่ทุกคน เฮ้ย เป็นไอติมเรนโบว์เห็นเปล่า อร่อยมากเลยทุกคน อร่อยยังไงก็อย่างนั้นผ่านมา10 กว่าปี ร้านนี้ก็ยังอยู่
รอมานานมากผลไม้
รอนานมาก พี่ป๊อปอยากกิน อันนี้น่ากินมาก อันนี้น่ากินมาก เอาค่ะ เอาเลย แก้วละ 20 บาททุกคน
ของเราเป็นแก้วแบบนี้เลยเหรอ
เอาค่ะ เอาสับปะรดเป็นแก้วแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาปิดเลยทุกคน ไปเดินเล่นในโรงเรียนก่อน
ป่ะ
โอ้ย คืออยากรู้ว่าร้านนี้ขายอะไร เพราะคิวยาวมาก
อยากจะเป็นเด็กดูอย่างนั้น
เนียนไหม
ไม่เนียน
เนียน
น้อง นี่ไงเห็นป่ะไม่ใช่น้องของจริงถ้าเป็นน้องน้องหันเรา
น้อง
ๆ เหมือนเด็กปะเนียนเนียนเนียน มีเพื่อนมีเพื่อน เอากล้วยปั่นค่ะ กล้วยปั่นที่นี่ 25 บาทเองทุกคน ชาเขียวปั่น 20 ราคาดีมากเลยอ่ะมะม่วงปั่น 30
A few minutes later.
ได้แล้วค่ะทุกคนกล้วยปั่น 25 บาทเอง อร่อยอ่ะ กินอิ่มแล้วค่ะทุกคนเราจะมาเล่นกิจกรรมตอนพักเบรกเนี่ยเป็นพี่มปลายเอ้ยเป็นเพื่อนมปลายใช่ไหม เป็นไงเหนื่อยปะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยแหน่
2 นาทีโคตรเหนื่อยเลย
แก่แล้วดิ นี่ไม่เหนื่อยเลย
หอบนะ หอบอยู่นะ ไม่ได้ยินนะ
อยู่ตรงกลางเลยลูก
โอ้หนูสูงนะ
อุ้ยแรงมาก แรงเกินน้องบอกว่าหนูสูงนะ
หนูสูงนะ
เราจะไม่ลงสักลูกเลยเหรอ
เออ เราต้องชูดให้ลงสักลูก ใครชูดลงก่อน คนนั้นชนะ
ได้
ชาเลนจ์ต่อไป ใครชูดลงก่อนคนนั้นชนะ มันไกลไปเปล่าอ่ะ น้องมีเทคนิคปะ ไม่มีด้วย น้องไม่มีเทคนิค
ชนะชัวร์ลูกนี้ ดูเป็นตัวอย่าง
ขี้โม้
ดูนะ
เดี๋ยวรอดูเลยจับตาดูเลย
จบ
ไม่เป็นไรนะ จบแล้ว ช่องปะป่าวอแวแพ้ค่ะ
เกมหน้าเอาใหม่
<laughs> เมื่อกี้เล่นบาสมาเหนื่อยมากแต่ว่าขึ้นมาวันนี้ เหนื่อยกว่าเพราะนี้คือชั้น 4 ของโรงเรียนเราค่ะทุกคนชั้นนี้เป็นชั้นที่เป็นแบบ international อะมาดูนี่
เป็นชั้นที่เราจำไม่ได้เลย
ใช่เพราะว่าเขาเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะทุกคนดูป้ายเรียนฮอกวอตส์ปะ ดูดิห้องเรียน M6 แล้วเป็นห้องอังกฤษหมดเลยชั้นนี้จะเป็นชั้นแบบอินเตอร์สอนทุกภาษาเดี๋ยวมาดูนี่ค่ะตอนนี้เราอยู่ห้องเรียนจีนนะคะเห็นไหมอันนี้คือห้องเรียนใครเอ่ย
ห้องเรียนฉันเอง
ห้องเรียนเก่าของพี่ฟุกนะคะอันนี้คือห้องเรียนพี่ฟุกเรียนจีนเดี๋ยวเราจะมาทักทายน้องค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเป็นห้องฝรั่งเศสค่ะทุกคน
ห้องเก่าของเราเอง
นี่
พี่บอมเรียนฝรั่งเศสมา
ห้องเรียน เฮ้ยสวัสดี
Bonjour
Bonjour comment allez-vous
Moi je m'appelle ปอนเซ
นี่ moi je m'appelle แจ่มใส Bonjour ค่ะ ไปทักทายภาษาเกาหลีค่ะ เนื้อเพื่อนเนี่ยอุ้ยเนาะแปลว่าอะไรคะ
สวยจังเลย
สวยจังเลยอุ้ยขอบคุณค่ะคำสมิดา 안녕하세요
저는 짬사입니다. <laughs>
แป๊บนึงใครเขาท่องบทอะไรอยู่ข้างหลังอะเราไม่ได้เก่งแค่ภาษานะจะบอกให้โรงเรียนเรา
นี่ เราพกล่ามมาด้วย
เอ้าล่าม
ล่ามมาล่ามมา
มาค่ะ
ล่ามมา
ล่ามค่ะ
ล่ามภาษาญี่ปุ่นโอเค
โอเค
โอเคสวัสดีค่ะวันนี้
ให้
กินอะไรหรือยัง
ให้
วันนี้ทำอะไรบ้าง
ให้
ไม่เอาแล้วถ้างั้นอ่ะ ไม่จะบอกว่าเมื่อกี้คุณครูบอกว่าโรงเรียนเราอ่ะแชมป์ ROV อ่ะเข้ารอบ1 ใน 4ของประเทศนะ
อุ้ย
เฮ้ยคือแบบ
น้องเก่งมากเนาะ
จริงจริงน้องเก่งมากแล้วก็มีน้องคนหนึ่งก็คือได้ชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศแล้ว
โอ้ ยขนลุก
จริง แล้วก็ มีได้ถ้วยรางวัลสอบภาษาอังกฤษอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นแบบอันดับหนึ่งของประเทศนี่อยู่โรงเรียนเราหมดเลย
ไม่ธรรมดา
แล้วเราสองคนล่ะ
ก็ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งในใจทุกคนค่ะ แล้วโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนรางวัลพระราชทานค่ะทุกคนที่เรานั่งอย่างนี้เพราะว่าต้องสงบเสงี่ยมนะคะเพราะว่าอยู่ในนี้คือห้องสมุดค่ะทำตัวไม่ถูกอ่ะ สบายเลยนะข้างในไปดูดิ แหมสบายเลยนะไม่ชวนเลยนี่ค่ะถ้าสมมติว่าเรานั่งเรียนกันเราก็จะเป็น feel นี้ใช่ปะเอาจริงๆโรงเรียนเราพัฒนาไปเยอะปะ
เยอะมาก
เยอะมากๆอยากจะบอกว่าให้น้องๆมาเรียนนะคะตอนนี้เขาเปิดรับสมัครอยู่นี่เอาผังโปรแกรมมาด้วยเรียวๆเลยไปขอผอ.มานะคะมีการสอบเข้า2แบบสอบเข้าแบบธรรมดาก็คือสอบข้อเขียนสอบเข้านักเรียนทั่วไปก็คือวันที่9ถึง13มีนาสอบแบบพี่ป๊อปค่ะ
ใช่ก็คือแบบไม่มีความสามารถใดๆเลย
ก็คือมาอ่านหนังสือสอบ
สอบแบบข้อเขียน ใช่
แล้วก็รอลุ้นผลสอบ
อันนี้ก็เก่งนะเขา
ใช่เก่งไงสอบเข้าแต่นี่ถ้ามีความสามารถพิเศษใช้ความสามารถพิเศษสอบเข้ามาค่ะรำไทย
ใช้ความสามารถอะไร อ่ะขอเธอหนึ่ง step อ่ะค่ะ
นี่ค่ะ
ปาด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 
นี่ซึ่งครูหยาที่มากับเราก็คือเป็นครูสอนรำไทยถ้าน้องๆอยากสมัครแบบความสามารถพิเศษเข้ามาก็คือวันที่9ถึง10มีนา เท่านั้น 2 วันนี้เท่านั้น ถ้าแบบสอบข้อเขียนเข้าก็คือ9ถึง13 มีนา
แล้วความสามารถพิเศษต้องทำแบบไหนบ้างตอนที่พี่สอบมา
มีได้หมดเลยเนาะ มีร้องเพลง มีดนตรี แล้วก็มีรำไทย มีเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่เลยก็คือโชว์ไปปุ๊บแล้วเดี๋ยว
ใช่ค่ะ โชว์ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะคัดเลือกเอง
อ๋อรีบมาสอบ
ใช่มาสอบมีนาเนี้ย เปิดรับสมัครแล้วนะคะ เผื่อเราจะได้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องโรงเรียนเดียวกัน ไปแล้วค่ะทุกคน รอดูว่าเราจะไปโรงเรียนไหนอีกนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย